พิพัฒน์ขอขยี้ปม ดึงลิซ่า Blackpink อันเดรียร่วมงานเคาท์ดาวน์ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงกับประเด็นของลิซ่า Blackpink กับการเชิญเธอเข้ามาร่วมงานเคาท์ดาวน์ซึ่งวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นายพิพัฒน์ ราชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและการกีฬา เปิดเผยว่าแผนการทาบทามลิซ่า Blackpink หรือนางสาว lalisa มโนบาลในฐานะศิลปินชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุดในแอปพลิเคชัน YouTube ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอันเดรีย โบโซลี นักร้องโอเปร่าชื่อดัง อันดับหนึ่งของโลก ชาวอิตาลี ร่วมงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง โดยจากการหารือร่วมกับตัวแทนผู้ประกอบการเอเจนซี่ในประเทศไทยของทั้งสองศิลปิน เมื่อดูตารางและเวลางานพบว่ามีความเป็นไปได้ จึงเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาศิลปินสองคนนี้สามารถเดินทางมาเมืองไทยได้แน่ซึ่งงบประมาณที่จะใช้ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาท แบ่งออกเป็นงบประมาณของรัฐบาล สองร้อย ล้านบาท ส่วนอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาท จะเป็นงบจากเอกชน ที่จะร่วมสนับสนุนกระตุ้นอีเวนต์การท่องเที่ยวไทย เพื่อสร้างการท่องเที่ยวไทยให้ออกไปสู่สายตาชาวโลก โดยยืนยันว่าแนวคิดรัฐบาลเดินหน้าทำจริงจังแน่นอน เนื่องจากได้มีการติดต่อกับผู้ประสานงานแล้ว ส่วนค่าใช้จ่ายที่หลายคนอาจมองว่าค่อนข้างสูงนั้น หากพิจารณาผลที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้ว ถือว่าคุ้มอย่างยิ่ง ทั้งในเชิงสังคมและเศรษฐกิจ ได้เสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรับทราบแผนการเชิญทั้งสองศิลปินมาร่วมงานกิจกรรมเคาท์ดาวน์แล้ว เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดประเทศท่องเที่ยว และเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทย ที่ต้องฝ่าฟันวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน เพราะการจัดงานครั้งนี้ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดเพื่อสร้างกำลังใจให้กับคนไทย รวมถึงการดึงสายตาจากคนทั่วโลกให้หันมามองที่ประเทศไทย และเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้ง นายพิพัฒน์กล่าว เป็นยังไงกันบ้างครับกับกระแสข่าวดราม่านี้ ซึ่งก็มีทั้งต่างที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ